สูตรนี้นะครับความหมายของมันก็คือว่าถ้า VLOOKUP ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดที่เราพิมพ์เนี่ยมันเกิดการ error นะครับให้มันใส่เป็นค่าว่าง
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
สวัสดีครับมาพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Easy Excel วันนี้นะครับเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้ว หลังจากเราปูพื้นฐานกันมาถึง สิบ อี พี นะครับ อี พี นี้เราจะเริ่มเล่นท่ายากนะครับ เริ่มเข้าสู่การทำงานจริงกันแล้วนะครับ เนื้อหาของวันนี้จะเป็นเรื่องของ VLOOKUP และก็ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อให้น้องๆสามารถเอาไปใช้งานได้จริง เนื้อหาจะมีอะไรบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับ ไป แล้วก็เช่นเคยนะครับ น้องๆ สามารถไปดาวน์โหลดชีตนี้ได้ที่ description ทางด้านล่างนะครับ เอามาลองฝึกทำกันดูนะครับ อย่าลืมว่า Excel นะครับทำทุกวันมันก็ง่ายนะครับ วันนี้พี่จะสมมุติเหตุการณ์ว่าเราเปิดร้านขายสินค้านะครับ แล้วก็เราต้องการจะสร้างนะครับ ไฟล์สำหรับการทำ billing ให้กับลูกค้าอย่างง่ายๆด้วย Excel นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ชีตนะครับ ชีตแรกเนี่ยจะเป็นชีตที่เป็นหน้า billing นะครับ กับชีตที่สองนะครับจะเป็นในส่วนของ Database นะครับว่าสินค้าเราเนี่ยมีสินค้ารายการอะไรบ้างนะครับ และแต่ละรายการเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วก็จะมีสีให้เลือกอยู่ทางนี้นะครับ เราลองทำกันแบบไม่มีสูตรก่อนนะครับ สมมติมีลูกค้าซื้อสินค้าเอารายการเดียวแล้วกันนะครับ จะได้รวดเร็ว รายการเดียว สมมติว่าลูกค้าซื้อเป็นเสื้อหนังแล้วกันนะครับ ลูกค้าซื้อเสื้อหนังไปนะครับ สีเทานะครับ สีเทาจำนวน สาม ตัวนะครับ ราคาของเสื้อหนังนะครับ เสื้อหนังคือตัวนี้นะครับ เรา copy มานะครับ แล้วก็เอามาวางอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วราคารวมที่ลูกค้าซื้อไปเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็เท่ากับจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปคูณด้วยนะครับ ราคาต่อหน่วยก็จะได้ราคาที่ลูกค้าจะต้องจ่ายวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการที่เราไม่ได้ทำสูตรก็ต้องคลิกนะครับ คลิกไปคลิกมาคลิกไปคลิกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนวิธีการทำงานนะครับ หน้างานจริงนะครับ เราอาจจะขายดีมากจนไม่มีเวลานะครับ มานั่งคลิกไปคลิกมาแบบนี้ พี่ต้องการจะเลือกจาก Drop down list นะครับ ดังนั้นสิ่งแรกที่จะต้องทำคือการสร้าง Drop down list นะครับพี่จะสมมุติว่า สิบ บรรทัดนี้แล้วกันนะครับ สิบ บรรทัดนี้แล้วกันที่พี่จะให้มีเป็น Drop down list เดี๋ยวพี่ทำตารางไว้เลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับทำตารางไว้นะครับ ลูกค้าที่ซื้อของนะครับ พี่เดาว่าไม่เกิน สิบ รายการต่อคนนะครับ ก็คลุมนะครับในช่องของรายการนะครับ แล้วเราไปเลือกที่ Data นะครับ เข้าที่เมนู Data แล้วก็มาที่ Data Validation นะครับ แล้วก็เลือก Data Validation อีกทีหนึ่งนะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วจะมี pop up แบบนี้ขึ้นมา น้องก็ไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน any value เนี่ยให้กลายเป็น list ซะนะครับ พอเราเปลี่ยน any value เป็น list แล้วจะมีคอลัมน์ด้านล่างเพิ่มขึ้นมานะครับ ไอแถวข้างล่างตรงเนี้ยเราก็ไปคลิกมันนะครับ แล้วก็มาคลุมนะครับ มาคลุม เพราะตอนนี้เราต้องการรายการสินค้านะครับ แล้วก็มาที่ database นะครับ แล้วก็มาคลุมที่ <coughs> รายการสินค้านะครับ ดูให้แน่ใจนะครับว่ามี sign ดอลลาร์นะครับ มีสปริงขึ้นมาทุกตัวแบบนี้นะครับ นั่นคือมันเป็นการล็อกตารางให้เรานะครับ เสร็จแล้วเรากดโอเคนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ น้องๆสามารถเลือกรายการสินค้าได้จากตรงนี้ โดยที่ไม่ต้องคลิกไปคลิกมาแล้วครับ อ่า ทีนี้สีก็เหมือนกันครับ พี่อยากทำให้เหมือนกันนะครับ พี่ก็คลุม เสร็จแล้วพี่มาที่ Data นะครับ แล้วก็ Data Validation นะครับ Data Validation เปลี่ยน any value เป็น list นะครับ แล้วก็ในส่วนของ source นะครับ พี่ก็มาที่ database นะครับ แล้วก็มาคลุมในส่วนของสีนะครับ ดูให้แน่ใจว่ามีสปริงทุกตัวนะครับ พอมีสปริงทุกตัวเสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ แค่นี้เราก็สามารถเลือกสีจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปคลิกไปคลิกมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนตอนแรกอย่างนี้นะครับ ทีนี้ quantity ครับที่จะให้มี drop down เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในหน้า database เนี่ยไม่มีเราไม่ได้ทำไว้นะครับ ดังนั้นมีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการใส่ข้อมูลนะครับ โดยการคลุมนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ data นะครับ แล้วก็มาที่ data validation นะครับ เข้า data validation อีกทีหนึ่ง เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน any value ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนให้เป็น list เหมือนกันครับ เสร็จแล้ว source ตรงนี้นะครับ แทนที่เราจะไปคลุมเหมือน สอง อันแรกนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นการพิมพ์แทนนะครับ เราก็จะพิมพ์เลขหนึ่งนะครับ ตามด้วย colon นะครับ แล้วก็เลขสองนะครับ แล้วก็ตามด้วยลูกน้ำนะครับ แล้วก็เลขสามตามด้วยลูกน้ำเลขสี่ตามด้วยลูกน้ำเลขห้าตามด้วยลูกน้ำเลขหกตามด้วยลูกน้ำเลขเจ็ดตามด้วยลูกน้ำเลขแปดตามด้วยลูกน้ำเลขเก้านะครับ แล้วก็ลูกน้ำสิบนะครับ พี่เดาว่าลูกค้าซื้อสินค้าต่อหนึ่งรายการเนี่ยไม่เกิน สิบ ชิ้นนะครับ แต่จริงๆน้องๆสามารถทำเพิ่มได้นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่พี่จะทำแค่ สิบ ชิ้นเพื่อเป็นตัวอย่าง เสร็จแล้วพี่กดโอเคนะครับ แค่นี้เองครับ เราก็สามารถ drop down list ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ว่าลูกค้าซื้อแต่ละรายการไปจำนวนกี่ตัวนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว <coughs> ในส่วนของราคา ราคาเนี่ยพี่อยากให้มันขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่พี่ไม่ต้องเอ่อมานั่งหานะครับ สมมุติว่าพี่ใส่ตรงนี้เป็นผ้าลินินนะครับ ผ้าลินินสีดำสมมุตินะครับ ลูกค้าซื้อไปสองตัว พี่อยากให้ราคามันขึ้นเลยครับ ไม่ต้องที่พี่ต้องไปดูว่าผ้าลินินมันราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องกลับมาที่ชีตนี้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อมาหาว่าผ้าลินินเนี่ยมันราคา สองร้อยห้าสิบเก้า นะนะครับ แบบนี้พี่ไม่เอานะครับ ก็ใช้เป็นสูตร VLOOKUP นะครับ สูตรยอดฮิตของพวกเรานะครับ เรามาคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเข้าที่ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็มาเลือก VLOOKUP นะครับ ถ้าน้องๆ คนไหนยังไม่มีตรงนี้นะครับ ให้มาคลิกหาตรงนี้ก่อนนะครับ V L O O K U P นะครับ เสร็จแล้วกด Enter นะครับ จะเหลือแต่สูตร VLOOKUP โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ Pop up ที่ขึ้นมานะครับ จะได้มาทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ช่องแรกนะครับ lookup value นะครับ ให้มาคลิกที่รายการนะครับ ช่องที่เราต้องการจะค้นหาราคานะครับ เสร็จแล้วนะครับ table array นะครับ table array ก็คือตารางของราคาที่เราสร้างไว้นั่นเองนะครับ เรามาที่ sheet database นะครับ เสร็จแล้วก็คลุมนะครับ คลุม คลุมตอนแรกคลุมที่รายการของสินค้าก่อนนะครับ เราลากมาทางขวานะครับ ลากมาทางขวาเพื่อหาว่าราคามันอยู่ที่คอลัมน์ไหนนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ ราคาอยู่ที่คอลัมน์ B เราก็จะคลุมมาแค่ถึงคอลัมน์ B นะครับ คลุมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วปล่อยมือ แล้วก็ต้องกด เอฟ สี่ ทุกครั้งนะครับ สังเกตว่าตรงนี้นะครับ ยังไม่มีสปริงนะครับ ถ้ายังไม่มีสปริงกด เอฟ สี่ เลยครับ นะครับ ให้สปริงมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่คอลัมน์ที่ สาม ต่อได้เลยครับ คอลัมน์ที่ สาม คือคอลัมน์ index number นะครับ ความหมายของมันก็คือว่า พอมันหาเจอแล้วเนี่ย สมมุติมันหาไปที่คอลัมน์ A แล้วเนี่ย คอลัมน์ไหนที่เราต้องการจะให้มันดึงค่ามา อย่างกรณีนี้นะครับ ถ้ามันเจอเสื้อหนังนะครับ พี่อยากให้มันดึงราคามา นั่นหมายความว่าให้เรานับอย่างนี้นะครับ จากคอลัมน์ A ไปที่คอลัมน์ B นะครับ เท่ากับ สอง คอลัมน์นะครับ คอลัมน์ index number ตรงนี้เราใส่เลข สอง ได้เลยครับ ซึ่งถ้าข้อมูลมันกว้างนะครับ ถ้าน้องๆอาจจะมีไหลไปเรื่อย A B C D E F G ก็แล้วแต่นะครับ น้องนับไปเรื่อยๆ ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับสำหรับมือใหม่พี่แนะนำว่าให้ใส่ false นะครับ F A L S E อันนี้ไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไรครับ พิมพ์คำนี้เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ราคานะครับ ราคาออกมาโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ จากเสื้อผ้าลินินเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นกางเกงไหมพรมนะครับ ราคาก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คอลัมน์ D เนี่ย look up อยู่ที่คอลัมน์ A นะครับเราก็ลากสูตรนะครับ พอลากสูตรมาปุ๊บ ปรากฏว่าสูตรข้างล่างเขาบอกว่าเขา not applicable นะครับ N ทับ A เนี่ยอ่านว่า not not applicable นะครับ not applicable เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าคอลัมน์ D ตอนนี้ look up อยู่ที่คอลัมน์ A นะครับ แต่ว่าคอลัมน์ A ตอนนี้ไม่มีค่าอะไร พอไม่มีค่าอะไรขึ้น มันก็เลยไม่รู้จะไป look up อะไร พอไม่รู้จะ look up อะไร มันก็เลยบอกว่า not applicable นะครับ นั่นคือความหมายของมัน ดังนั้นนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหา not applicable ก็คือ เราเข้าไปที่สูตรนะครับเราเข้าไปที่ตัวแรกนะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ ระหว่างเครื่องหมายเท่ากับกับตัว V นะครับ แล้วก็เอาสูตรคล่อมไปเลย สูตรนี้ชื่อว่าสูตร IFERROR ครับ I F E R R O R นะครับ เสร็จแล้วเปิดวงเล็บครับ ด้านหน้าเราพิมพ์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ด้านหลังต่อได้เลยครับ แล้วเราก็ใส่ลูกน้ำนะครับ แล้วก็เป็นฟันหนูสองทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดวงเล็บเลยนะครับ สูตรนี้นะครับ ความหมายของมันก็คือว่าถ้า VLOOKUP ตึ๊ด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 ที่เราพิมพ์เนี่ย มันเกิดการ error นะครับ ให้มันใส่เป็นค่าว่างนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ แต่ถ้ามันไม่ error เนี่ย มันก็จะเป็น VLOOKUP ปกติของเราไปนะครับ เรา enter นะครับ แล้วก็ก๊อปสูตรลงมา เห็นไหมครับว่า n ทับ a หายไปหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามัน not applicable มันก็เลยโชว์เป็นค่าว่างนะครับ ต่อมาราคานะครับ ราคารวมก็เกิดจากนะครับ การเอาจำนวนที่ลูกค้าซื้อนะครับ คูณด้วยราคาต่อหน่วยแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันครับ เราก๊อปลากลงมาได้เลยนะครับ สูตรนี้จะมีค่าคล้ายๆกันนะครับ เนื่องจากว่าเราบอกว่าให้เอาราคาต่อหน่วยนะครับ คูณด้วยจำนวน ซึ่งตอนนี้นะครับ อย่าลืมว่าราคาต่อหน่วยของเราเนี่ยเป็น not applicable อยู่นะครับ เป็น not applicable อยู่ ดังนั้นมันจึงไม่สามารถคูณได้นะครับ ค่าที่โชว์ออกมาก็เป็น non value แบบนี้เองนะครับ วิธีแก้ไขเหมือนกันครับ เข้าไปพิมพ์ IFERROR I F E R R O R นะครับ เสร็จแล้ววงเล็บเปิดนะครับ ด้านหน้าเราพิมพ์แบบนี้นะครับ IFERROR วงเล็บเปิด แล้วก็ด้านหลังครับ เราใส่ลูกน้ำเลยครับ แล้วก็ฟันหนูสองทีนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ วิธีอ่านเหมือนกันครับ ถ้า ซี สอง คูณ ดี สอง แล้ว error ให้กลายเป็นค่าว่างนะครับ ความหมายของมันคือแบบนั้น เรากด enter ครับ แล้วก็ copy สูตรลงมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เราทำตารางของเราเสร็จแล้ว เราได้ตารางอย่างที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็สมมติมีลูกค้ามาซื้อคนนี้นะครับ มีซื้อเสื้อลินินนะครับ เสื้อลินินสีเหลืองไปอีกสามตัวนะครับ แล้วก็มีซื้อรองเท้านะครับ เป็นรองเท้าอะไรดี รองเท้าหนังนะ รองเท้าหนังแล้วกันนะครับ รองเท้าหนังสีดำเลยครับ ซื้ออีกหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็มีซื้ออีกนะครับ ยังไม่จบ ยังมีซื้อหมวกอีกนะครับ เป็นหมวก หมวกอะไรดีครับ หมวกไหมพรมแล้วกันนะครับ หมวกไหมพรมสีชมพูนะครับ แหววแต๋วเลยสองตัวนะครับ ก็รวมทั้งหมดที่ลูกค้าซื้อไปสี่รายการนะครับจำนวนแปดชิ้นนะครับ พี่ต้องการจะทำยอดรวมตรงนี้นะครับ น้องๆลืมกันหรือยังเอ่ย เรามาที่ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วกด alternate เท่ากับนะครับ แล้วกด enter นี่คือมูลค่าที่ลูกค้าจะต้องจ่ายนะครับ อ่ะพี่ใส่ตรงนี้หน่อยจะได้จำได้นะครับ รวมราคานะครับ รวมราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท พี่ advance กว่านั้นนี่ครับ พี่อยากจะให้มันมีตัวหนังสือภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ใช้สูตรบาทเทคนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ เท่ากับ B A H T T E X T นะครับ เสร็จแล้วเปิดวงเล็บ แล้วก็ไปคลิกนะครับ ตรงที่อยากจะให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ คลิกไปเลยครับ เสร็จแล้วก็กด Enter ครับ แค่นี้เองครับ จะได้ว่า สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาทถ้วนเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอจะจำกันได้ไหมนะครับ น้องๆลองฝึกลองทำกันดูนะครับ คลิปวันนี้นี่ประกอบไปด้วยเทคนิคหลายอย่างนะครับ แล้วก็สูตร VLOOKUP ซึ่งถือว่าค่อนข้างยากนะครับสำหรับตัว Excel นะครับ แล้วพี่ก็แถมสูตรบาทเทคไปให้ด้วยนะครับ หากน้องๆคนไหนนะครับ ชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆนะครับ เราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Everybody fucking jump! Everybody fucking jump! Everybody fucking jump!